สำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นถูกต้องแล้วค่ะ หลักสูตรอบรมตัวแทนออกของ ซึ่งถูกจัดสรรและรับรองโดยกรมศุลกากร สำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นเลยนะคะ เมื่ออบรมจบแล้วคุณจะได้รับใบประกาศนียบัตรเพื่อไปสอบและขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากร ผลสอบที่คุณไปสอบมีอายุ สาม ปี และคุณสามารถเลือกในการขึ้นทะเบียนได้ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล แต่เช็คนิดนึงนะคะว่าจะต้องให้ทางสมาคมของฟ้ารับรองด้วยหรือเปล่า เพื่อที่จะออกหนังสือรับรองให้กับคุณ และนำไปเป็นหนึ่งหลักฐานในการขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากร อายุในการขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากรต้องต่ออายุนะคะ ย้ำนะต้องต่ออายุทุกๆ สาม ปี เพื่อให้คงสถานะอยู่ในระบบของกรมศุลกากร ย้อนกลับมาเรื่องการอบรมนะคะ หลักสูตรชิปปิ้งหรือตัวแทนออกของ ถ้าคุณต้องการเรียนออนไลน์ หรือแม้กระทั่งว่าเรียนในห้อง แต่คุณบอกว่าเป็นมือใหม่เลย ฟังครั้งแรกไม่เข้าใจ ไม่ต้องตกใจ คุณติดธุระติดภารกิจไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อุปกรณ์ไหนก็ตามที่สามารถเข้าแอปพลิเคชันที่ชื่อว่านะคะ บ้านฟ้านั่นเอง ถ้าเข้าได้นะคะ คุณเรียนที่ไหนก็ได้ เราสอนสดทุกวิชา หลังจากจบการบรรยายสดปุ๊บ คลิปอัพขึ้น คุณสามารถเข้ามาฟังซ้ำได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ดังนั้นโปรแกรมตรงนี้คุณไม่ต้องลงนะคะ ถ้าเรียนออนไลน์กับฟ้า สามารถใช้ตัวที่คุณมีอยู่อย่างแน่นอน ฟ้าเชื่อว่า ร้อย คนต้องมีอย่างน้อยแอปตัวนี้ เก้าสิบเก้า คน ไม่ต้องลงโปรแกรมเข้าดูตอนไหนก็ได้ เรียนซ้ำก็ได้ อบรมตัวแทนออกของ อย่าลืมนะคะ พร้อมขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากร